สวัสดีค่ะ Oranuch อีกแล้วนะคะ วันนี้ Oranuch มีเมนูมานำเสนอก็คือหมี่ยำกระสังนะคะ วันนี้ที่ Oranuch มานำเสนอหมี่ยำกระสัง นั้นเพราะว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของ Oranuch เองแล้วก็ Oranuch เป็นคนที่ชอบกินอาหารแบบนี้มาก ก็มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไร เราไปทำกันเลยค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันนะคะ อันนี้เหนียงก็ มีจะตั้งน้ำปลา อันนี้ชูรสนะคะ แล้วก็มะขามเปียกที่ต้มไว้แล้ว อันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวกับหมู เนื้อหมูมันหมูนิดๆที่มัน ที่นี่จะหาได้เป็นแบบสเปค แล้วก็ต้นหอมค่ะ ประมาณสองต้นก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผักชีนะคะ ก็ประมาณสัก นิดหนึ่ง ประมาณได้ถ้าชั่งแล้วก็ประมาณสามสิบกรัมได้ แล้วก็ตะไคร้ ซอยนะคะ ที่โขลกแล้วหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถั่วลิสง บดคั่วแล้วนะคะ ก็แบบหยาบๆ แล้วก็อันนี้น้ำตาล พริกป่นนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ อันนี้ยังใส่แค่ประมาณช้อนชาครึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ปลาป่นที่ได้ มาจากเมืองไทย และที่สำคัญนี่ก็คือเส้นหมี่ที่ลวกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันเลยว่าใส่อะไรบ้าง อันนี้ยัง ก็จะใส่ เส้นหมี่ลงไปก่อนนะคะ อันนี้เนาะ สักประมาณนี้ แล้วก็เหนียงก็จะใส่ กระเทียมเจียว ใครที่ชอบเป็นสายเฮลตี้แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวได้นะคะ เพราะน้ำมันมะพร้าวจะช่วยขจัดน้ำมันตัวอื่นไป แล้วก็ต่อไป เหนียงขอใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ ตะไคร้เหนียงชอบเยอะเหนียงก็จะใส่เยอะ ใส่หมดเลยแล้วกัน พริกป่นนะคะเหนียงชอบเผ็ดก็ใส่หมดเลย น้ำตาลค่ะ รสจัด ถั่วลิสงคั่วบดนะคะ ผักชี ต้นหอม ใส่แค่นี้พอ แล้วก็ปลาป่นนะจ๊ะ ใส่ผงนัวไปนิดนึง ใส่แค่นี้พอ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะกว่านั้น อ่ะหนูใส่ไปขนาดนี้แล้วกัน แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาหนูก็จะใส่ประมาณ สองช้อนโต๊ะ ใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้เด้อ ชิมดูก่อนนะคะ น้ำปลาก็ใช้น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อันนี้หนังใช้ของอหอยเป๋าฮื้อ ก็ยำเลยค่ะ ยำผสมทุกอย่างรวมกันเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันจะหอมเอ่อพริกป่นที่หมูคั่วเองนะ แล้วก็ปลาป่นจะหอมมาก ผักชี ต้นหอม ตะไคร้ อืม น้ำลายไหล หอมมาก ถ้าแถวที่บ้านเขาจะใช้เส้นเล็กหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เขาทำเองกับมือนะคะ เป็นเส้นโบราณ ที่อำเภอกระสังขึ้นชื่อมาก ของหมี่ยำป้าน้อยค่ะ นี่นะคะหน้าตาของหมี่ยำในแบบสไตล์ของเหนียง กินกับกะหล่ำปีแล้วก็แตงกวานะคะ แล้วก็มีหนังไก่ทอดนะคะ กรอบอร่อย จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค นี่นะคะ ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วิดีโอหน้า Oranuch จะมาทำ เพอร์รี่ดอง ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามชมนะคะ ดิฉัน Oranuch ขอบคุณค่ะ